บังคับเหมือนคนติดคุกติดตารางอกจะแตกมันอยากคิดอยากปรุงจะต้องปรากฏแน่นอนแต่ต้องเป็นคนจริงนะอย่าเลาะๆแหละ สติกับคำบริกรรมนี้จะไม่ให้เสื่อม ให้ติดกันไปตลอดอะไรจะเสื่อมก็ให้เสื่อมไป อะไรเจริญก็เจริญไป แต่จะไม่ปล่อยคำบริกรรมคือพุทโธพุทโธ ติดแนบกับสติไปตลอดบังคับบัญชามันอยากคิดอยากปรุงไปที่ไหนบังคับเหมือนคนติดคุกติดตารางนั่นแหละ เวลาจิตมันดิ้นรนกระวนกระวายอยากส่ง ออกไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ตาม ความชอบใจของมันเหมือนแต่ก่อนแต่เราบังคับไว้ไม่ให้คิด เอาหนักก็เอา ไม่ยอมให้เผลอไปคิดจนได้บีบบี้สีไฟอยู่นั่น จะเป็นจะตายก็ให้มันตายกับคำบริกรรมด้วยสตินี้ ไม่ให้ตายด้วยแบบอื่น ตั้งหน้าตั้งตานี่แหละเราจึงได้เห็นเวลาอารมณ์ของใจคืออารมณ์ของกิเลส เวลามันมีมากๆแล้วมันผลักมันดันจิตใจ เหมือนหนึ่งว่าอกจะแตกมันอยากคิดอยากปรุงแต่อันหนึ่งก็บังคับกันอย่างแน่นหนามั่นคง บีบบังคับไว้ไม่ให้คิด ให้คิดแต่คำว่าพุทโธพุทโธกับสติอย่างเดียว บีบไว้ก็ไม่นาน ต่อไปอารมณ์ที่มันผลักมันดันอย่างรุนแรงนั้นก็ค่อยอ่อนตัวลง อ่อนตัวลง การฝึกจิตด้วยคำบริกรรมนี้ก็หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้วเบาใจลงไม่ได้ ฝ่าฝืนซึ่งกันและกันหนักหนานักเหมือนแต่ก่อน นั่นแหละจากนั้นไปจิตก็ค่อยเริ่ม มีความ สงบ ความผลักดันของใจที่เคยคิดไปด้วยอำนาจของกิเลสตัณหานั้นค่อยเบาลงเบาลง คำบริกรรม กับสตินี่ติดแนบตลอดไม่ห่างเหินจากกันเลย ในตั้งแต่ตื่นนอนฟังให้ดี ตั้งแต่ตื่นนอนสติกับพุทโธติดปั๊บต่อกันเลยจนกระทั่งหลับ ไม่ยอมให้เผลอไปไหนเลย เพราะเราตั้งหน้าตั้งตาจะพิสูจน์จิตดวงนี้อย่างเต็มความสามารถของเรา เราจึงทำให้ถึงใจ อย่างนั้นไม่ให้เผลอเลยนะ จะเคลื่อนไหวไปมาแม้ที่สุดเวลาฉันจังหันอยู่นี่ก็ไม่ให้เผลอ ให้มีพุทโธติดแนบด้วยสติความรู้สึกตัวอยู่ตลอด ต่อไปใจก็ค่อยสงบเย็นลงไปสงบเย็นลงไป หลักใจจะขึ้นจากการปฏิบัติ และอาการปฏิบัติดังที่อธิบายให้ฟังแล้วในเบื้องต้น ถ้าผู้ยังไม่ได้หลักใจให้ตั้งหลักใจด้วยวิธีการที่แสดงให้ฟังนี้ ให้พยายามจริงๆจังๆจะต้องปรากฏแน่นอนแต่ต้องเป็นคนจริงนะอย่าทำเลาะๆแหละๆทำตั้งสติได้เสียชั่วระยะนี้ต่อไปก็เผลอเผลอไปเสียเลยเถิดไปเสีย จนกระทั่งวันตายก็ไม่เกิดประโยชน์นะถ้าเอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นอย่างที่ว่า ที่ผมนำมาแสดงนี้ผมยกเอาตัวผมเป็นพยานเลยมาแสดงกับท่านทั้งหลายด้วยความไม่สงสัยดำเนินมาแล้วได้ผลเป็นที่พอใจจากวิธีการนี้จึงได้นำวิธีการนี้มาสอนแต่ผู้ที่ปฏิบัติตามจะจริงหรือไม่จริงนี่ไม่ทราบได้นะ สำหรับเราที่ได้ปฏิบัติมาก่อนนี้จริงมากทีเดียว เรื่องว่าไม่ให้เผลอไม่เผลอจริงๆตั้งแต่ตื่นนอนฟังสิ ไม่ยอมให้เผลอนี่แหละจึงเป็นเหมือนยิ่งกว่าเขาติดคุกติดตารางนะจิตใจมันติดตันอั้นตู้มันอยากจะคิดจะปรุงแต่คำบริกรรมบีบเอาไว้ไม่ให้คิดให้คิดอยู่กับคำบริกรรมคำเดียวเอากันอย่างหนักทีเดียวนี่จึงได้เห็นความทุกข์ความทรมานในการฝึกตัวเองกับกิเลสตัวหนาแน่นมันซัดกันกับธรรมคือคำบริกรรม ได้เห็นกันขนาดนั้นทุกข์มากในระยะแรกๆแต่คำว่าถอยมันไม่มีเท่านั้นเองมันจะทุกข์ขนาดไหนเอาว่างั้นเลย ใครจะตายก่อนตายหลังกันมารู้กันระหว่างกิเลสกับธรรมฟาดกันไปฟาดกันมาสุดท้ายมันก็ตั้งหลักได้นี่จึงได้นำมาสอนท่านทั้งหลายนะ อย่าเลาะๆแหละๆ แล้วก็จากนั้นสุดท้ายก็วิ่งไปหาการสถานที่เวลาในครั้งพุทธกาลท่านสำเร็จมรรคผลนิพพานมาทุกวันนี้นิพมรรคผลนิพพานหมดแล้วสิ้นแล้วมันก็สิ้นนะสิก็คนมันหมดราคาแล้วนี่ไม่ได้คิดถึงอรรถถึงธรรมแล้วธรรมจะ มาจากที่ไหนมันก็มาจากบุคคลผู้คิดถึงธรรมธรรมจึงจะเกิดคิดถึงกิเลสกิเลสก็เกิดคิดถึงเรื่องอะไรมันก็เกิดด้วยกันเพราะกิเลสกับธรรมมีอยู่ในโลกอย่างสมบูรณ์แบบเดียวกัน เป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันหนามันมีกำลังมากมันก็ฉุดจิตใจไปทางกิเลสเสียแล้วมาลบล้างมรรคผลนิพพานว่าไม่มีไม่เกิดไปเสียนั่นถ้าเรามาตั้งใจปฏิบัติตามธรรมที่สอนไว้แล้วนั้นมรรคผลนิพพานจะอยู่ที่ไหนก็อยู่กับภาคปฏิบัติ ที่ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วมันก็เกิดด้วยกันนั่นแหละไม่ว่าครั้งนั้นครั้งนี้กิเลสเป็นประเภทเดียวกัน ตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้ามาปัจจุบันนี้เป็นกิเลสประเภทเดียวกัน แล้วธรรมะก็ตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาจนกระทั่งถึงพวกเราก็เป็นสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบเดียวกันมาแก้กิเลสมันก็แก้ได้ด้วยกันถ้าเราจะนำมาแก้ถ้าไม่นำมาแก้ตายทิ้งเปล่าๆ